บันเทิงเศร้าอีก โรคมะเร็งตับคร่าชีวิตนักแสดงรุ่นใหญ่ วงการบันเทิงเศร้า ถนอมสามโทนเจ้าของเพลงเจ้าภาพจงเจริญเสียชีวิตแล้วจากโรคมะเร็งตับ วันที่ สามสิบ มีนาคม หกสิบหก รายการเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่า นายวิทยาเจตภัยหรือถนอมสามโทน ได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หลังเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งตับ ขณะที่ทางครอบครัวและเหล่าเพื่อนสนิทรอรับศพอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ก่อนจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลจันทร์ต่อไป สำหรับวิทยาเจตภัยหรือถนอมเป็นหนึ่งในสมาชิกวง สามโทน โด่งดังแจ้งเกิดจากเพลงเจ้าภาพจงเจริญ ศิลปินวงชายล้วนวงแรกของค่ายคีตา เรคคอร์ด คีตาเรคคอร์ด ก่อนที่ถนอมจะผันตัวมาเป็นนักแสดงมีผลงานมากมาย